อันนี้มันครีมกันแดดเนาะเฮาขอบอกต่อครีมกันแดดที่เฮาใช้และเฮาประทับใจเฮาถูกใจแท้ๆเพราะว่าเฮาใช้ได้ประมาณอาทิตย์ปลายเนาะโอ้ยยังว่าเฮ็ดให้หน้าเฮานี่ขาวใสแล้วก็กันแดดได้ดีเพราะว่าอันนี้มันผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ Atomy เพิ่นผลิตออกมาใหม่เนาะ ซึ่งเป็นขั้น Advance ดีเลิศก่อน Atomy Sunscreen ที่คือที่ แต่ก่อนหันเนาะซึ่งผลิตออกมาใหม่นี่เพิ่นฮ้องว่า Atomy Absolute Essence Sunscreen เนาะ มีค่ากันแดดนี่ SPF ห้าสิบบวกแล้วก็ PA บวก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  มีค่ากันแดดถึงสิบหกเท่าเนาะเนื้อครีมน่ะเนียนเนียนบางเบาเนาะเทคโนโลยีนี่ Cell Active นี่ Brightening Code นี่เนาะบ่แม่นแต่เป็นครีมกันแดดเท่านั้นเนาะแต่ยังสร้างความกระจ่างใสสมชื่อที่ฮ้องว่า Absolute เนาะ แต่ตัว Brightening Code นี้เนาะเฮาอั่นได้ใส่ตัวสารสกัดจากดอกมี่เนาะ แล้วก็เส้นดอก เกล็ดหิมะเนาะ เดดโพดิลเนาะแก้วมังกร ที่บรรจุอยู่ในลิแกนและสามารถส่งผล บำรุงถึง ในส่วนเฉพาะเจาะจงตรงจุดเนาะ ส่วนสารสกัดนี่จะมีสารสกัดมากมายหลายแท้ๆเนาะมีกลิ่นหอมหอม ปริมาณต่อการกันแดดที่เพียงพอในมื้อหนึ่งหั้นเนาะแม่น ประมาณสองข้อมือเท่านั้นเด้อ เฮาก็ไขฝาครีมออกแล้วยกมือขึ้นมาแล้วบีบใส่มือให้ได้สองข้อมือเนาะ สองข้อมือพอดีแล้วดีนะเบิ่งดูนี่พอดีสองข้อมือเนาะเพื่อเฮาจะ ใส่ให้เพียงพอในมือหนึ่งต้อง ประมาณสองข้อมือนี่แหละ จึงจะสามารถกันแดดได้เนาะ แล้วจากนั้นเฮาก็เอาทาใส่หน้า เป็นจุด เป็นจุดเป็นจุดตามหน้าเฮานี่แหละเนาะ หน้าผากแก้มสองเบื้องแล้วก็คางเนาะ จากนั้น เฮาทาให้เรียบร้อยแล้วเฮาก็ ลูบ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 ให้ทั่วไปหน้าการลูบนะลูบนั้นเนื้อละเอียดละเอียดลูบง่ายง่ายบ่ได้กระตุกกระตักอิหยังลูบแล้วไปเลยซึมเข้าผิวหนังเลยเนาะเป็นเนื้อเดียวขาวละเอียดอ่อนโอ้ยจะแม่นว่ายังว่าใส่แล้วทาแล้วเฮายังรู้สึกว่านุ่มนุ่มหน้าเฮานะเฮาจับหน้านี่นะทั้งลูบไปทั้งนุ่มทั้ง อันประทับใจหลายนะนี่นะในการใช้นี่นะ เพราะว่ามันจับแล้วมันนุ่มนุ่มมันเนียนเนาะ เฮานี่ทาครีมกันแดดแล้วเฮายังบ่ได้แต่งฮอดหน้าเลย บางเทื่อเฮาก็ทาลิปสติกแล้วก็ไปเวียกไปงานได้เลย เพราะว่ามันขาวเป็นเนื้อครีม เพราะว่าอันตัวนี้นี่เนาะครีมใหม่ตัวนี้มันเป็นเนื้อสีชมพูเลยเนาะเฮามักมักแล้วก็ ดมมึงแล้วแม่นกลิ่นหอมหอมกลิ่นหอมของมันแม่นกลิ่น Absolute เนาะแท้ๆเนาะสารสกัดที่บำรุงผิวคือผักเบี้ยใหญ่เนาะและสารสกัดจากใบบัวบกเนาะซึ่งจะช่วยปลอบประโลมผิวด้วย อ่าลดอาการคัน เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว พร้อมกันนั้นหั่นช่วยฟื้นฟูผิว และป้องกันการอักเสบของผิวเนาะเหมาะสำหรับผิวที่อ่ามันแล้วก็มีสิวง่ายเนาะ แล้วก็ผิวพองขนเนาะมีปัญหาเนาะและบ่อยากให้ผิวหั้นน่ะเกิดอาการแพ้ง่าย อยากแนะนำว่าครีมกันแดดตัวนี้นี่เนาะเหมาะสำหรับผู้หญิงผู้ที่เฮ็ดเวียกอยู่ในห้องการเนาะ บ่ได้ไปตากแดด หลายปานใดเนาะอยู่ในห้องการก็คือป้องกันดอกไฟป้องกันแสงคอมพิวเตอร์ป้องกันแสงไฟเนาะป้องกันแสงโทรศัพท์นี่แม่นเหมาะแท้ๆ Essence Sunscreen ตัวนี้นี่เนาะเหมาะสมและนอกจากนั้นน่ะนะผู้ที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย และกับพวกที่มีผิวมัน และก็มักเกิดสิวง่ายแม่นเหมาะสมแท้ๆเนาะเฉพาะอัน Atomy Absolute Essence Sunscreen ตัวนี้เนาะเหมาะสมที่สุด เฮาได้ใช้ตัวจริงเลยเฮาว้าวเลยถูกใจแท้ๆ